สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนเบื่อกันหรือยังคะกับช่วงเวลาที่เราออกไปไหนมาไหนกันยากลำบากสุดๆ เราต้องใช้เวลาอยู่บ้านกันเยอะมาก วันนี้ค่ะอ้อมก็เลยจะพาทุกคนมาดูโครงการบ้านจากบริษัท Top 5 โครงการหนึ่ง ซึ่งอ้อมต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนเลยว่าเขาอะใช้เวลาคิดริเริ่มโปรเจกต์เนี้ยขึ้นมาตอนตั้งแต่โควิดระบาดรอบแรก เขาทำ survey จริงจังเลยทุกคนทำ Research and Development เพื่อหาว่าลูกบ้านอย่างเราเนี่ยต้องการอะไร เราต้องการพื้นที่ใช้สอยเยอะๆ เราต้องการบ้านที่เป็นพื้นที่พักผ่อน เราต้องการเลี้ยงสัตว์ เราต้องการปลูกต้นไม้ เราอยากได้พื้นที่ semi outdoor เพื่อทำกิจกรรมต่างๆ SC Asset ค่ะทุกคนเขาใช้เวลาทั้งหมด 1 ปีครึ่งในการพัฒนาแบบบ้าน LANAI Series ขึ้นมา ทุกคนคะอ้อมเข้าไปดูมาแล้วมันปังมาก และอ้อมกำลังจะพาทุกคนเข้าไปดูพร้อมกันวันนี้ล่ะค่ะ แบบบ้าน LANAI Series ที่อ้อมกำลังจะพาทุกคนเข้าไปดูนี้นะคะ เขาขึ้นโปรเจกต์แรกที่บางกอกบูรวาดดอนเมืองแจ้งวัฒนะ อยู่บนถนนนาวงประชาพัฒนาเลย ขนานกับเส้นเลียบคลองประปาค่ะทุกคน เดินทางง่าย สามารถวิ่งออกถนนแจ้งวัฒนะหรือวิภาวดีได้สบายๆ ถ้าไปดอนเมืองก็ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีค่ะ ที่อ้อมชอบที่สุดคือเขาอยู่ใกล้ทางด่วนศรีรัชมาก ประมาณ 5 นาทีเองทุกคน วันนี้คืออ้อมขับรถมาจากสาทรมาถึงที่เนี้ยอ้อมใช้เวลาแค่ 22 นาทีเท่านั้นเอง สำหรับแบบบ้าน LANAI Series นะคะทุกคนเขาทำมาทั้งหมด 3 type ด้วยกัน type ใหญ่สุดเนี่ยชื่อ Captivate 5 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 1 ห้องแม่บ้าน 3 ที่จอดรถ ส่วนไซส์กลางชื่อ Shade 5 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ และไซส์เล็กสุดชื่อ Calm ค่ะ 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ หลังที่อ้อมจะพาไปดูวันนี้คือ Type Captivate คือ Type ใหญ่สุดของเรานี่เองค่ะ บ้าน type ใหญ่สุดของพวกเรานะคะทุกคนเนี่ยที่อ้อมพาเข้ามาทางนี้เพราะอ้อมอยากให้ทุกคนเห็นกับ ramp ทางเดินผู้สูงอายุทุกคนเห็นไหมคะถ้าเกิดบ้านใครมีผู้สูงอายุคือสามารถแบบเข็นรถเข็นขึ้นมาได้สบายๆเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เห็นว่า SC Asset เขาให้ความใส่ใจมากและที่เอามาเปิดตั้งแต่หน้าบ้านทุกคนคะตรงนี้ค่ะที่เรียกว่าเป็นพื้นที่ semi outdoor หรือว่าเป็นส่วนพื้นที่LANAI ถามว่า LANAI คืออะไร semi outdoor คืออะไรนี่เราจะแบ่ง space ออกเป็น 3 ส่วนค่ะ space ส่วนแรกก็คือ indoor space ส่วนที่ 2 ก็คือ semi outdoor space ส่วนที่ 3 ก็คือ outdoor แบบเต็มๆเลย semi outdoor เนี่ยมันเป็นพื้นที่ outdoor แต่อยู่ในร่ม บางทีเราจะมีกิจกรรมที่เราอยากทำในพื้นที่ outdoor แต่เราไม่อยากตากแดด ทุกคนพอนึกภาพออกไหม อย่างเช่นการเล่นพิลาทิสเป็นต้นทุกคน คือเราสามารถเล่นพิลาทิสไปด้วย แล้วก็มองสระว่ายน้ำชมนกชมไม้ไปได้ด้วย และที่สำคัญนะคะ ตรงพื้นที่ LANAI เนี่ย ทางโครงการเขาให้ความใส่ใจมาก คือเขาทำ dynamic facade ไว้ค่ะทุกคน dynamic facade ในที่นี้คือมันคือ facade ที่เราสามารถเลือกที่จะเปิดก็ได้ปิดก็ได้ เราอยากชมนกชมไม้เราก็แค่เปิด แต่ถ้าเราอยากมีความ private นิดนึง เราก็เลือกที่จะปิดตรงนี้ออกได้ ทุกคนคะ แค่ปิดตรงนี้ทุกคนเชื่อไหมว่าคนข้างนอกอะแทบจะมองมาไม่เห็นเลยนะว่าเราทำอะไรอยู่ บ้าน Captivate พิเศษกับ type อื่นไปมากกว่านั้น ก็คือว่าตรงส่วน facade ตรงนี้ค่ะ เขาทำเป็น dynamic ทุกบานเลย หมายความว่าตรงนี้เราก็สามารถเปิดปิดได้เช่นเดียวกัน นี่ทุกคนจะมานั่งจิบกาแฟตรงนี้โดยที่ไม่ได้อยากมองหน้าใครที่เดินผ่านไปก็ได้ แต่เดี๋ยวอ้อมจะพาเข้าไปดูข้างในกันค่ะทุกคนมีไฮไลท์อีกเยอะมากเลย ทันทีที่ทุกคนเดินเข้ามาในบ้านนะคะ ทุกคนจะเจอกับ living area ที่ใหญ่แบบใหญ่มากๆ ใหญ่จนอ้อมไม่รู้จะเทียบยังไงกับตัวอ้อม คือมันกี่เท่าก็ไม่รู้อะทุกคน และนอกจากพื้นที่ living area ที่ใหญ่แล้ว ทุกคนสังเกตประตูหน้าต่างที่เขาทำกระจกล้อมบ้านไว้แบบนี้คือมันเป็นใหญ่แล้วเขาดันขึ้นสูงมาก มันเห็นได้ชัดเลยว่าถ้าเกิดเราเป็นลูกบ้านของที่เนี่ยแล้วอยู่บ้านหลังเนี้ยคือบรรยากาศมันจะโปร่งมากๆเลย และที่ถ้าเราปลูกต้นไม้นอกบ้านนะ ฟินค่ะทุกคน แต่ว่าที่อ้อมอยากให้ทุกคนดูก่อนเลยก็คือตรงนี้ บ้านหลังนี้นะคะ 5 ห้องนอน 5 ห้องน้ำซึ่ง 2 ห้องนอนเนี่ยจะอยู่ชั้นล่าง อันนี้ก็คือเป็นห้องนอนแรกของชั้นล่าง มันเขาทำไว้เป็นห้องนอนผู้สูงอายุเป็นพิเศษเลยค่ะ มันจะเป็นโซนประมาณนี้ค่ะทุกคน ที่สำคัญก็คือตรงโซนห้องนอนของผู้สูงอายุเนี่ย เราสามารถเปิดประตูออกไปโซน outdoor นอกบ้านก็ได้ หรือว่าเราเปิดประตูออกไปโซน LANAI ฝั่งนั้นก็ได้ อันนี้ก็มีโซฟาบังอยู่เนาะ เขาจะจัดบ้านตัวอย่างหลังไว้ออกเป็นแบบปาร์ตี้ปาร์ตี้นิดนึงแบบคนรุ่นใหม่นิดนึง แต่ว่าที่อ้อมรู้ว่ามันเป็นห้องนอนผู้สูงอายุ เพราะว่าตรงนี้ค่ะทุกคน นี่ทาดา ซึ่งห้องน้ำด้านในเนี่ยมันมีฟังก์ชันมีราวจับมีต่างๆ นานาสำหรับผู้สูงอายุไว้จะสังเกตเห็นได้ตรงนี้เลยว่าแบบมันจะไม่มีขั้นไม่มีอะไรเลยแบบพร้อมมากๆสำหรับผู้สูงอายุหรือว่าผู้ป่วยเนาะ พอเดินออกมาจากห้องนอนผู้สูงอายุแล้วนะคะทุกคนเราจะเจอกับพื้นที่กว้างๆของบ้านตัวอย่างตรงนี้ ซึ่งจริงๆแล้วนะ ทุกคนตรงนี้จริงๆแล้วเป็นห้องนอนที่ 2 ของชั้นล่าง ซึ่งบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาทุบออกไปทำให้เหลือห้องนอนชั้นล่างแค่ห้องเดียว เพราะว่ามันจะมีพื้นที่ปาร์ตี้อย่างที่อ้อมบอกว่าธีมของบ้านตัวอย่างหลังนี้มันเป็นธีมปาร์ตี้เนาะ ส่วนขวามือเราก็จะเจอกับห้องเก็บของห้องเก็บของใต้บันไดที่กว้างขวางพอสมควรอยู่ แต่อ้อมอยากพาทุกคนมาดูที่ครัวก่อน ตรงนี้มันสามารถโผพื้นที่ใหญ่ถึงขนาดทำเคาน์เตอร์บาร์ได้เลย แต่ที่สำคัญครัวทางนี้ค่ะ ใหญ่อยู่นะ คือเราไม่จำเป็นต้องกั้นเป็นครัวไทยครัวฝรั่งเลย ตรงนี้สามารถทำเป็นครัวไทยได้เลย แต่ทุกคน SC Asset ขายบ้านเปล่านะคะ ถ้าทุกคนซื้อไปเนี่ยส่วน built-in ตรงนี้ทุกคนต้องทำเองหมดเลย จะได้เป็นห้องเปล่าๆ และทางนี้ก็จะเป็นประตูออกไป เราจะเจอกับห้องแม่บ้านแล้วก็ห้องน้ำแม่บ้านอยู่ทางนี้เนาะ ทุกคนจะทำอะไรก็ได้ด้านหลังเลย จะเป็นโซนซักล้างอะไรต่างๆ นานาก็ได้ ออกมาจากห้องครัวนะคะ เลี้ยวไปทางซ้ายมือเราจะเจอกับห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง ซึ่งเป็นห้องน้ำสำหรับชั้นล่าง แต่ว่าเขาไม่ได้ทำเป็น powder room เพราะอะไร เพราะว่าเรามีห้องนอนที่ 2 ของชั้นล่างที่บ้านตัวอย่างไม่ได้ทำไว้เนาะ ตรงนี้ค่ะเขาก็เลยทำ shower ไว้ด้วย เราจะมากั้นส่วนเปียกส่วนแห้งเองก็ได้ ใหญ่อยู่เหมือนกันทุกคนไม่ได้เล็กเลยห้องน้ำตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ บ้านจริงเนี่ยบ้านมาตรฐานเนี่ยเขาจะทำเป็นช่องไว้สำหรับทำตู้เก็บรองเท้านี่ตู้เก็บรองเท้าตรงนี้แต่ว่าเราต้องมาทำ built-in หน้าบานเองนะคะทุกคน ตรงนี้จะเป็นประตูออกนอกบ้านแล้ว ซึ่งบ้านหลังนี้เขาจะมี Home Automation ไว้ให้แล้วเรียบร้อยสำหรับทุกหลังทุก type เนาะเดี๋ยวอ้อมจะพาทุกคนไปดูข้างบนกันต่อเลย ข้างบนนี้สวยมากๆ ก่อนที่เราจะขึ้นถึงชั้น 2 นะคะทุกคนอ้อมอยากให้ทุกคนเห็น detail ที่เขาทำไว้ตรงนี้นิดนึง คือเขาทำเป็นช่องหน้าต่างที่บานไม่เล็กด้วยนะ บานใหญ่ด้วยนะ เพื่ออะไรเพื่อที่แสงตอนกลางวันอ่ะ มันจะลอดเข้ามาหาทางตรงบันไดได้ ตอนกลางวันเนี่ยตรงบันไดเราแทบไม่ต้องเปิดไฟเลยทุกคน แล้วมันจะสว่างลอดไปถึงข้างล่างเลย พอเดินขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะคะ ทุกคนจะเจอกับ area กว้างๆตรงนี้เลย ซึ่งบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาทำไว้เป็น playroom เราสามารถทำเป็น Family Room หรือทำเป็นอะไรก็ได้แบบอะไรก็ได้เลยจริงๆทุกคนอ้อมชอบมากเลยเขาทำเป็นแบบโห gravity สุดๆ เหมือนเราอยู่ในอวกาศอะไรยังไงอย่างนั้นเลยเนาะแต่ว่าอ้อมอยากให้ทุกคนดูตรงนี้จังเลยอ่ะมันคือส่วนชั้นลอย ส่วนชั้นลอยเนี่ยจะมีเฉพาะบ้าน Captivate เท่านั้นนะคะทุกคนตรงเนี้ยถ้าเป็นอ้อมอ่ะ อ้อมทำห้องพระแน่นอน ยังไงอ้อมก็ทำห้องพระ แต่ถ้าเกิดเป็นสาย collector นะ เราสามารถจัดแบบจัด shelf Bearbrick ได้แบบโอ้โห ชอบมากส่วนตรงนี้ชอบมาก มันไม่ได้แบบอยู่มืดๆนะคะ ทุกคนตรงนี้มันคือหน้าต่างด้วยนะ จริงๆมันสวยมากทำเป็นมุมถ่ายรูปสำหรับสาวๆก็ยังได้เลยอะมีสตูดิโอส่วนตัวในบ้าน แต่เดี๋ยวอ้อมจะพาทุกคนไปดูห้องนอนเล็กกันก่อน ชั้น 2 มันมีทั้งหมด 3 ห้องนอนนะคะ 2 ห้องนอนเล็ก 1 ห้อง master bedroom ห้องนี้ที่อ้อมพาเข้ามาดูเป็นห้องแรกเนี่ย คือทุกคนคะทุกคนจะเห็นได้เลยหลังจากที่อ้อมพาดูบ้านหลังนี้จบ และบ้านทุกๆ type ของโครงการนี้นะคะ เขามีห้องน้ำในตัวสำหรับทุกห้อง โอ้ดูตรงนี้ก่อนเลย โซนพื้นที่ตรงนี้เขาทิ้ง area ไว้สำหรับทำ walk in closet ทุกคนทำอย่างอื่นไม่ได้เลยนอกจาก walk in closet เพราะว่ามันเหมาะสมที่สุดแล้วอะต่อจาก walk in closet มันก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำที่แบบไม่เล็กไม่ใหญ่มาทำกั้นส่วนเปียกส่วนแห้งได้ เขาทำ shower ไว้เรียบร้อยแล้ว ห้องน้ำที่เราจะได้เวลาซื้อบ้านจริงก็คือหน้าตาแบบนี้เลยนะคะทุกคน ส่วนตัวพื้นที่ที่เป็นห้องนอนของเขาเนี่ยมันไม่ได้เล็กเลย เอาจริง ๆ แบบถ้าลูกอยู่อ่ะก็อยู่ได้จนแก่ <laughs> จริงๆ มันไซส์ประมาณแบบคอนโดสตูดิโอหนึ่งห้องอะไรแบบนี้เลย ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน ห้องนี้เขามีพื้นที่ lanai พื้นที่ lanai คืออะไร คือพื้นที่ semi outdoor ค่ะทุกคน แล้วมันเก๋มาก ห้องนี้เหมาะสำหรับสาวๆ เพราะว่าสามารถนี่ทุกคนสามารถพักผ่อนด้านนอกได้ ไม่พอทุกคนคะ เรามี dynamic facade อีกแล้ว ทุกคนถ้าต้องการความเป็น private ทุกคนสามารถปิดตรงนี้ได้ ปิดตรงนั้นปิดตรงนั้น แล้วทุกคนเนี่ยจะทำอะไรตรงนี้ก็ได้เลยจะมาเล่นโยคะจะมาไลฟ์สดจะมาทำอะไรก็ได้ ความฝันอ้อมเลยอะอยากแบบอยากนั่งทำงาน work from home แต่ว่าแบบอยู่ outdoor บรรยากาศชิลๆแบบเนี้ยจริงๆ อ้อมชอบมากๆ แต่เดี๋ยวอ้อมจะพาไปดูห้องนอนเล็กอีกห้องนึงก่อนที่จะไป master bedroom เนาะ ห้องนี้จะถูกตกแต่งไว้แนวแมนๆนิดนึงจะเป็นห้องทรงยาวนะคะทุกคน อ้อมมายืนอยู่ตรงนี้เพราะอยากให้ทุกคนเห็นหน้าต่างที่อ้อมพูดถึงข้างล่าง คือเขาทำเป็นหน้าต่างบานใหญ่แล้วก็บานดูดูดูนี่นี่คือหน้าต่างทั้งบ้านของเขามันจะเป็น sizing นี้เลย ไม่มีแหละมาปิดหน้าต่างเล็กๆเล็กๆแบบอับๆชื้นๆไม่มี บ้านหลังนี้โปร่งแน่นอน พื้นที่ตรงนี้นะพอมันเป็นห้องสำหรับผู้ชายเนาะ walk in closet ก็เอาไปเท่านี้พอโต๊ะเครื่องแป้งไปแต่งหน้าข้างในห้องน้ำแต่ห้องน้ำเนี้ยเท่มากทุกคนดูสิแล้วก็เรากั้นส่วน shower เลยตรงนี้ได้เลย แต่เดี๋ยวต่อไปจะถึง Master Bedroom แล้วค่ะ โอ้โห อลังการงานสร้างสมศักดิ์ศรีคนจ่ายเงินซื้อบ้านสุดๆ นี่นะคะความอลังการงานสร้างสมศักดิ์ศรีที่อ้อมพูดถึงนี่คือ Master Bedroom ใหญ่มากทุกคน และทุกคนจะสังเกตนี่เพดานนะสูง 3.4 เมตรนะคะทุกคนสำหรับ Type Captivate ที่พิเศษในซีรีส์นี้ก็คือว่า Captivate เนี่ยเพดานสูง 3.4 เมตร ทุกห้อง 2 ห้องนอนเล็กเมื่อกี้ก็ 3.4 เมตร แต่ถ้าเป็น 2 Type ที่เหลือก็จะสูง 3 เมตรเนาะที่อ้อมพามายืนอยู่ตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่ lanai อีกแล้ว ทุกคนระเบียงตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมันจะเชื่อมไปจนถึงส่วน walk in closet เดี๋ยวอ้อมจะพาทุกคนไปดูทางนู้นอีกทีหนึ่งเนาะ ตรงโซนห้องนอนนี่แบบเห็นกันจะๆตาว่าแบบเตียงใหญ่มากแล้วสามารถแบบโห king ของ king ของ king double king size ได้อีกทีหนึ่ง walk in closet ก็ใหญ่โตมโหฬารดูสิโอ้โห มันฟินมากเลยนะ ถ้าผู้หญิงได้แบบนี้ และนี่ค่ะประตูออก LANAI มันมี 2 ที่ที่แบบเขาเชื่อมกันอยู่เนาะเป็นพื้นที่ LANAI ที่ใหญ่มากๆ เราสามารถแบบ relax ได้ในบ้านของเราในช่วงเวลาไหนก็ได้ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ outdoor ที่อยู่ในร่ม ซึ่งมันก็จะไม่ร้อน มาต่อตรงนี้ทุกคนสามารถทำเป็น walk in closet เต็มพื้นที่ก็ได้ หรือว่าจะทำโต๊ะเครื่องแป้งแบบเขาก็ได้ ตู้เสื้อผ้าแบบตึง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 เยอะมาก และห้องน้ำของห้องนอน master สมศักดิ์ศรีอีกแล้ว มี bathtub ให้ค่ะทุกคน นี่คือหน้าตาห้องน้ำที่ทุกคนจะได้เวลาซื้อบ้านจริงเลย ก็คือใหญ่โตมโหฬารแบบนี้แหละ นี่มีหน้าต่างบานใหญ่แช่น้ำไปมองวิวข้างนอกไปแบบโอ้ยอยากได้ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน ทุกคนจะเห็นเลยว่าตอนที่อ้อมพาเดินดูบ้านเนี่ย อ้อมจะเน้นฟังก์ชันของที่นี่มากๆ เพราะว่าอ้อมมองว่ามันเป็นจุดเด่นจุดขายของเขาเลย และชื่อ LANAI Series เนี่ยทุกคนจำไว้ให้ดีเลยนะ อ้อมว่าอีกไม่นานนะมันจะเป็นกระแสในวงการอสังหาเลย จริงๆแล้วอ่ะพื้นที่ส่วนกลางอ่ะพวก Facility ตั้งแต่ main gate ประตูทางเข้าเข้ามาไปจนถึง Clubhouse ไปจนถึง Landscape เขาทำไว้สวยมากเลยนะ มีสระว่ายน้ำมีฟิตเนส มี Co-working Space มีโซน Kids สำหรับเด็กๆด้วย แต่ว่าอ้อมอ่ะเน้นความเป็น LANAI เป็นพิเศษ เพราะว่าอ้อมชอบเป็นการส่วนตัวค่ะทุกคน แบบบ้าน 3 type นะคะทุกคน type ใหญ่สุดคือ Captivate ที่อ้อมพาเดินดูวันนี้นั่นเอง พื้นที่ใช้สอย 360 ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น 70 ตารางวา 5 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 1 ห้องแม่บ้าน 3 ที่จอดรถ และไซส์กลางก็คือเฉดพื้นที่ใช้สอย 279 ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น 60.1 ตารางวา 5 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ และไซส์เล็กสุดก็คือ Calm พื้นที่ใช้สอย 231 ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น 52.3 ตารางวา 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ เขาเปิดตัวเริ่มต้นมาราคา 10-20 ล้าน ราคาเริ่มต้นนะคะทุกคน ถ้าเกิดใครสนใจลองติดต่อ SC Asset เขาดูจะเบอร์ก็ได้จะเว็บไซต์ก็ได้ Facebook ก็มีทางไหนก็ได้ แล้วก็ลองเช็คโปรโมชั่นของช่วงนั้นๆดูเนาะยังไงวันนี้อ้อมต้องขอบคุณสถานที่ขอบคุณ SC Asset ขอบคุณบางกอกบูรวาดด้วยที่ให้อ้อมเข้ามาเปิดพาทุกคนมาดูพื้นที่LANAI ในวันนี้ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูอยู่มาถึงตรงนี้ด้วยค่ะทุกคนบ้านใหญ่มากคิดว่าคลิปน่าจะยาวมากอยู่เหมือนกันนะวันนี้อ้อมไปก่อนนะคะทุกคน